เคยคิดถึงอนาคตบ้างปะว่าจะเรียนต่ออะไรอะ
ก็อยากคิดนะ แต่คิดไม่ออกอะคิดไปก็ปวดหัวเจ๊
คิดได้แล้วนะเว้ย นั่นอนาคตแกเลยนะ
การโตเป็นผู้ใหญ่นี่แม่ง บีบบังคับเกินไปเปล่าวะ
คนเรามันก็ต้องโตตามเวลา เวลามันก็หมุนไปเรื่อยๆปะ ต่อให้แกไม่คิดถึงอนาคตวันนี้อะวันข้างหน้าแกก็ต้องคิดอยู่ดีอะ
แล้วเจ๊คิดว่าผมต้องเรียนอะไรอ่ะ
มีอยู่คณะหนึ่งคณะ BEC เหมาะกับแกมาก ไว้เดี๋ยวเจ๊
ก็คือคณะอะไรอ่ะ
คณะบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์และการสื่อสารไง ไว้เดี๋ยวเจเล่าให้ฟัง มารู้จักกับสาขาแรกกันเลย สาขาบริหารธุรกิจ มี mindset เป็นผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจ ประยุกต์ใช้ความรู้ก้าวสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รังสรรค์ไอเดียเด็ด เน้นทำงานแบบทีมเวิร์ก เก่ง แก้เกม และรู้เท่าทันปัญหาธุรกิจ วางแผนวิเคราะห์รอบรู้ เน้นทักษะทางด้านการเงิน สู่นักธุรกิจมืออาชีพ สร้างสรรค์ความหลากหลายในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยว พร้อมลุยทุกพื้นที่ เน้นปฏิบัติจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ฟังอยู่ปะเนี่ย
ฮะฮะฟังอยู่ฟังอยู่
โอเค งั้นไปที่สาขาต่อไปนะ เข้าใจทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ และเท่าทันการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีดิจิทัล และโมเดลทางเศรษฐกิจ เชี่ยวชาญทางวิชาชีพ เก่งคิด เก่งคำนวณ เก่งจัดเก็บรวบรวมข้อมูลและตรวจสอบความถูกต้อง และยึดมั่นในจรรยาบรรณ อย่างรู้อนาคตสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างเหนือชั้น ด้วยนวัตกรรมและการตลาดเชิงสร้างสรรค์ รู้เท่าทันการสื่อสารทุกแพลตฟอร์ม พร้อมลุยสถานการณ์จริง เจาะลึก รู้จริง ระเบิดความคิดแบบ create เป็นไง เลิศยัง แล้วรู้ยังว่าจะเข้าสาขาอะไรอะ
รู้ละ